สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ในช่วงของการทำนายดวงนะคะ ประจำเดือน พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นของชาวราศีเมถุนนะคะ แล้วก็ คนที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนรับชมได้นะคะ อันนี้ต้องขออภัยนะคะ ที่จริงทำคอนเทนต์เสร็จแล้ว แต่ด้วย accident นะคะ เผลอไปลบคอนเทนต์นะคะ โดยไม่รู้ตัวก็เลยต้องมาทำให้ใหม่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงาน ของชาวราศีเมถุน นะคะ ไพ่จะสื่อสารให้แนวทางอย่างไรบ้างนะคะ ก็จะเหมือนเดิมนะ ก็จะมีดวงการงาน การเงิน ดวงความรัก แล้วก็ในส่วนของสุขภาพนะคะทุกคน นะคะ ขอพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ นะคะ ช่วยดลบันดาลดลใจนะคะ ให้หยิบไพ่ให้ออกมาแม่นที่สุดนะคะ แล้วก็ทำนายดวงออกมาแม่นที่สุดสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ อ่ะ มาดูกันว่าเป็นยังไง สามถ้วย Three of Cups นะคะ อืม Queen of Wands นะคะ Justice เกิดขึ้นนะคะทุกคน Wheel of Fortune คุณกำลังโชคดีนะ Two of Pentacles นะคะ สองเหรียญ พลังงานของ The Hangman Ace of Cups ชาวราศีเมถุน คุณน่าจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่มันค้างคาอยู่ในใจเนาะ Page of Cups นะคะ เด็กถือถ้วย Six of Swords นะคะ หกดาบ แล้วก็ The Star นะคะ คือพลังงานที่เห็นขึ้นมานะคะ ก็บอกได้เลยนะว่า สำหรับดวงของคุณในเดือนนี้มันเลิศนะ คุณจุดพลุนะคะ ฉลองได้เพราะว่า คุณก็น่าจะผ่านความทุลักทุเลในชีวิตมาระดับหนึ่งเลยแหละ กับการทรงทรงสุดๆนะคะ กับดวงชะตาของคุณเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาราวกับว่าเหมือนมีใครพยายามที่จะควบคุมสถานการณ์ชีวิตของคุณนะคะ มันติดนั่นแหละ มันติดขัดนะคะ แต่ตรงเนี้ย เป็นเทวดาลงมาอวยพร ให้กับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ คุณกำลังได้ผ่านพ้น การถูกเล็ง การถูกลอบทำร้าย มีคนพยายามประสงค์ร้ายกับคุณถึงขั้นอยากจะให้คุณมีเหตุที่มันไม่ดีนะคะ เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แต่คุณก็แคล้วคลาดมาได้ เพราะแรงศรัทธาของความแรงศรัทธาในตัวครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บวกกับความกตัญญูของคุณนะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้แคล้วคลาดปลอดภัย แล้วคุณน่าจะมีเรื่องที่มันคาหัวคาใจของคุณมากว่า ใครอ่ะ ใครที่ทำร้ายคุณ เพราะคุณไม่เคยทำร้ายใคร เพราะคุณไม่เคยทำใครก่อน ทำไมมันเป็นเช่นนี้ จุดเนี้ยมันคือจุดของการเปลี่ยนแปลงนะคะ โชคชะตากำลังนำพาให้คุณผ่านพ้นแล้วนะ ซึ่ง คนที่ทำร้ายคุณ เขาก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของเวรกรรมวิบากกรรมนะคะ ยังไงเขาก็ต้องได้เจอในเรื่องราวที่ไม่ดีเหมือนกับที่คุณเคยเจอมานั่นแหละ มันไม่ได้พ้นจากกันมากนัก แต่ในส่วนของชีวิตของคุณ มันเป็นในเรื่องของความรื่นเริงนะคะ ความสังสรรค์ ความสุขนะคะ Grand Opening นะคะ การเปิดตัวชีวิตอีกรอบหนึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะ เพราะฉะนั้นใน part นี้คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของชีวิต คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้นนะคะ เรามาดูในส่วนของ พลังงานดวงการงาน การงานก็เรียกได้ว่าคุณก็พยายามควบคุมสถานการณ์ถึงที่สุดเหมือนกัน หลายคนนะคะอยู่ในจุดของการพยายามพยุงตัวเองในท่ามกลางเหตุเหตุชีวิตที่มันไม่ค่อยสงบนะคะ เป็นคลื่นทะเลถาโถมเข้ามาหาคุณ แต่คุณก็ยังพยุงตัวเอาไว้ได้นะคะ ไม่ถึงกับขั้นมีความสุขนะคะ มีความทุกข์ แต่ก็ไม่ถึงขั้นดำดิ่ง เพราะคุณเป็นคนที่ยังครองสติของตัวเองได้ดีนะคะ หลายท่านก็โดนแกล้งนะคะ โดนแกล้ง โดนทำให้คุณต้องทำงานยากขึ้นนะคะ มีคนไม่พอใจในความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ ซึ่งคุณอาจจะมีความแตกต่างจากคนพวกนั้น เป็นดั่งแกะดำนะคะ แล้วเวลาที่คุณโพสต์ความสำเร็จอะไรต่างๆ เขาอาจจะคิดว่าคุณอวดนะคะ แต่ความจริงอ่ะ คนเรามันมีความสุขมันก็อยากอยากแสดงความรู้สึกที่มีความสุขออกไป มันก็ไม่ถึงเป็นขั้นการอวดหรอก แต่ว่า ในความคิดของคนอื่นนะคะ มาตัดสินในสิ่งที่เราทำ บอกว่าเราอวดนะคะ จริงๆอ้อมองว่าพวกคุณน่าจะมีความภูมิใจ รู้สึกปิติ มันพรั่งพรูออกมานะคะ แล้วก็แค่อยากจะเล่าในเรื่องของความสุขของเราให้คนได้รู้บ้างอะนะคะ ซึ่งในสิ่งที่คนคนนั้นมองอะนะคะ ชีวิตของคุณมันดูมีแต่เรื่องของความง่ายดาย ความสุข ความสมหวัง แล้วเขาไม่อยากให้คุณได้รับแบบนี้ เขาไม่อยากให้คุณได้รับการช่วยเหลือ เขาอยากให้คุณมีแต่การถูกหักหลัง ถูกกลั่นแกล้ง หรือมีเหตุที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มันก็เป็นข่าวเคราะห์นิดนึงนะ ทำให้คุณอาจจะต้องไปเจอเหตุการณ์แบบนั้นนะคะ แต่ทีนี้มันเป็นช่วงของโชคชะตากำลังเปลี่ยนแปลง กำลังเปลี่ยนผันนะคะ Wheel of Fortune เกิดขึ้น นั่นหมายถึงว่าพลังงานทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ คุณกำลังผ่านมันได้ มันทุกอย่างนะคะ มันกำลังคลี่คลาย ออกแล้วนะคะ คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการงาน คือถ้าฐานเดิม สมมติการค้าขายของคุณเนี่ย กระท่อนกระแท่นมาก พยุงตัวเองมาตลอดเวลา สำหรับในเดือนมิถุนา ขอโทษค่ะ เดือนพฤษภาคม จะเป็นช่วงเวลาที่ทุกอย่างกำลังคลี่คลาย การค้าขายของคุณจะฟื้นตัว ลูกค้าจะหลั่งไหลกลับมาหาคุณเหมือนเดิม เช่นเดิม และก็ที่สำคัญ คุณจะมีพลังใจในการทำงาน จะมีความกระตือรือร้นมากนะคะ มันเป็นเรื่องที่คุณเหมือนรอคอยสิ่งนี้มานาน ในที่สุดคุณก็ ได้รับในสิ่งที่มันที่เหมือนคุณถูกดึงขาเอาไว้อะค่ะนะคะ หลายท่านจะมีข่าวดีกับการเดินทางไปทำงานต่างประเทศ หลายท่านนะคะ จะมีข่าวดีในสายงานรับราชการสอบติดนะคะ อ่า คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากพระสยามเทวาธิราชหรือการเดินทางนะคะ เนี่ยใครที่ทำร้ายคุณนะคะ อยากให้คุณมีความแตกหัก อยากให้คุณลำบาก มีการไปยุแหย่คนอื่น ให้กว่าให้เกิดความเกลียดชังคุณด้วย เพียงเพราะคำเดียวค่ะ ริษยา อิจฉามากที่เห็นคุณได้รับแต่ความสำเร็จความสุขหรือมีแต่กัลยาณมิตรในการช่วยเหลือคุณนะคะ เขาอะทนไม่ได้ที่เห็นคุณเก่งกว่า ดีกว่า เพียบพร้อมกว่านะคะ ด้วยตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ อายุยังน้อยกว่าเขามากอะนะคะ แต่คือคุณคือ rising star ตัวจริงเนี่ยดาวรุ่งมากนะคะ ในเหตุเช่นนี้นะคะ เขาก็บอกว่า โอ้ no สน no care นะคะ ทุกคน คุณอาจจะเคยเสียหลักก็เพราะคนที่ไม่หวังดี แต่ต่อจากนี้ความสุขของคุณจะคืนกลับมาเต็มร้อย คนที่อิจฉาก็ให้เขาทำหน้าที่เป็นตัวอิจฉาไป ในเมื่อเขาอยากวางบทตัวเองเป็นคนขี้อิจฉา ก็ ก็จงรับบทนั้นไป คุณจงเป็นนางเอกเป็นพระเอกนะคะ เดินหน้าเถอะนะ ไม่ว่าใครจะทำอะไรคุณนะคะ ทำให้คุณต้องเสียหายในชีวิตทุกอย่างมันสิ่งที่คุณควรจะได้มันก็ล่าช้าไปหมดอะนะคะ ทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง บอกเลยนะคะ พลังงานสิ่งที่ครูอ้อเห็นขึ้นมานะคะ มันก็จะเป็นช่วงที่คุณจะได้รับการปกป้อง ทุกอย่างมันจะย้อนกลับไปหาพวกเขาหมดเลย เหตุแห่งความโกลาหลวุ่นวาย เหตุแห่งความติดขัด เหตุที่เขาจงใจอยากจะให้คุณเป็นแบบไหน พวกเขาจะเป็นเช่นนั้น ชีวิตของเขาจะมีจุดของความดำดิ่งแบบรุนแรงมากๆนะคะ แต่ในตัวคุณผ่านพ้นภัยอันตรายทุกสิ่งได้แล้วนะคะ ทุกคน ประมาณนี้นะคะ โอเค กลับมาเจอกันอีกครั้งนึงค่ะ ขออภัยเนาะ เมื่อกี้มีสายเข้านะคะ อ่า ทีนี้ในดวงของคุณต่อนะคะ สิ่งที่ไพ่สื่อสารออกมาบอกว่า ชาวราศีเมถุน คุณจะมีความสุขมากมายนะคะ ช่วงเวลาแห่งความสุขของคุณจะหวนคืนกลับมา แล้วมันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกดีกับตัวเอง รู้สึกใส่ใจกับในเรื่องของการงานมากขึ้น คุณจะกลับมามีชื่อเสียงโด่งดังมากๆนะคะ ถ้าคุณทำงานสายการออกสื่อ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์นะคะ โทรทัศน์อะไรต่างๆนะคะ คุณจะมีชื่อเสียงเด่นดัง ท่ามกลางความอิจฉาริษยา ท่ามกลางการถูกสกัดขาดาวรุ่งนะคะ มีคนประสงค์ร้าย แต่เขาไม่สามารถที่จะสกัดกั้นอะไรคุณได้เลย ดวงคุณมันจะดังอะนะคะ มันก็ต้องดังค่ะ มันถึงเวลาแล้วนะ ส่วนคนที่คอยทำลายชีวิตของคุณ กลัวว่าคุณจะได้ดิบได้ดีกว่านะคะ เขาก็ต้องมีเหตุนะคะที่ทำให้เขาจะต้องยุติหยุดในการทำร้ายคุณไม่งั้นนะ เขาอาจจะโดนอะไรที่มันหนักมากกว่าเดิมนะคะ พลังงานของคุณดีมากค่ะทุกคน ถ้าใครอยู่ในจุดของการสอบ สอบเข้าบรรจุเป็นพนักงานนะคะ สอบเข้าหน่วยงานองค์กรอะไรต่างๆนะคะ คุณอาจจะมีความกดดันอยู่นะคะ ในเรื่องของโจทย์ข้อสอบอะไรต่างๆ หรือว่ากำลังลุ้นกับผลลัพธ์อยู่ สุดท้ายแล้วคุณจะสำเร็จ คุณจะสมหวัง คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ อืม ไม่ต้องวิตกกังวลมากเกินไปนะคะ กับพลังงานด้านลบ กับสิ่งที่มันเป็น อะไรที่มัน toxic เกิดขึ้นนะคะ ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่คุณรอคอยมานาน คุณจะได้รับข่าวดี และคุณจะมีความสุขมากๆ การงานของคุณจะห้อมล้อมไปด้วยกัลยาณมิตรคนที่สามารถให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณได้นะคะ พลังงานของคุณออกมาดีมากๆนะคะ ทีนี้ในสิ่งที่ครูเห็นอีกนะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินเรียกได้ว่าคุณก็เป็นนักหมุนเหมือนกันนะ หมุนจนมือขวิดนะนะคะ โอ้ เหนื่อยมากกับการที่คุณจะต้องประคับประคองตัวเอง อยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่มันไม่มีความเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยนะคะ เดือนชนเดือนนะคะ ทุกคนนะ ตอนนี้ถามว่ามันเกี่ยวข้องกับคุณไหม เกี่ยว และเกี่ยวข้องกับคนอื่นที่พยายามมาควบคุมชีวิตของคุณ มีคนบงการ มีคนประสงค์ร้าย มีคนคอยสอดส่องดูข้อมูล ดูความ รุ่งเรืองก้าวหน้าในเรื่องของการงาน แล้วเขาเห็นความสำเร็จของคุณที่คุณสามารถสร้างเม็ดเงินได้เยอะมาก แล้วทนไม่ได้ที่จะเห็นคุณรวยเกินหน้าเกินตา หาได้ดีกว่าเขา ทำได้ดีกว่าเขา ปิดกั้นทุกอย่างดับหมดเลย บางคนโดนเรื่องที่มองไม่เห็นนะคะ มันเป็นพลังงานของในเรื่องของวิญญาณ เป็นในเรื่องของสิ่งอาถรรพ์ต่างๆที่มันไม่ดีนะคะ หรือว่า คุณอาจจะโดนปิดช่องทางการทำมาหากินนะคะ โดนสกัดทุกอย่างเลย มันทำให้จากที่รายได้คุณได้เยอะๆนะคะ หาได้เยอะมาก ตอนนี้คุณเหนื่อยมาก แล้วเงินก็ได้แค่อยู่ในจุดของความพอประมาณเท่านั้นนะคะ ฝืดเคืองนะคะ เขาต้องการให้คุณเป็นแบบนี้นะคะ แต่วันนี้เราเรามารับข่าวสารจากเทวดาผ่านไพ่ทาโร่นะคะ ที่อ่านโดยครูอ้อนี่แหละนะคะ ทำนายโดยอ้อ คือว่า คุณจะผ่านพ้นจากความติดขัดคุณเตรียมตัวได้รับทรัพย์นะคะ เงินนะคะ ความโชคดีทางการเงินจะผ่านมากับโอกาสใหม่ๆ มาจากการทำงาน มาจากการเปลี่ยนแปลง mindset ทัศนคติของตัวเอง ไม่ต้องคิดลบในเรื่องของใครแล้ว ถ้าเราคิดลบมันจะดึงดูดแต่พลังงานด้านลบเข้ามา ขอให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็มุ่งมั่นกับการทำงานซะ เพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับนะคะ มันมาจากน้ำพักน้ำแรง มันมาจากความสามารถ แล้วมันมากับความอดทนของคุณนะนะคะ อดทนกับการถูกแกล้ง อดทนกับคนที่เขาทำอะไรลับหลังคุณ สิ่งที่จะบอกว่าในเรื่องของเวรกรรม มันย้อนกลับไปหาคนพวกนี้เยอะมากๆนะ มันเป็นเหมือนวิบากกรรมมันจะซึมกลับไปหาเขาว่าค่อยๆรับเวรกรรมทีละนิดทีละหน่อยนะคะ หนักขึ้น ทีนี้มันก็จะสะสมความหนักมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนทำให้เขา มีชีวิตที่ติดขัดนะคะ ไม่ต่างอะไรจากจากที่คุณเป็นเลย เขาก็จะต้องเครียดในเรื่องของการเงินน่ะนะคะ อ่ะ ทีนี้ในสถานการณ์ที่ครูอ้อเห็นขึ้นมานะคะ ในดวงการเงินนะคะ มี The Hangman เกิดขึ้น บางคนมีหนี้สินอยู่ใช่ไหม อ่า คุณจะปลดล็อกได้นะ เป็นในเรื่องของหนี้สินอะไรต่างๆ คุณจะใช้หนี้ได้ ได้ไวกว่าที่คุณกำหนดเอาไว้ด้วยซ้ำนะคะ หลังจากที่คุณหมดสิ้นเวรกรรมจากความติดขัดในชีวิตนะคะ พอคุณได้หลุดพ้นมาแล้วอ่ะ คุณจะหาเงินได้เป็นก้อนใหญ่ คุณจะทำอะไรต่างๆ ได้ดีมากขึ้นนะคะ ไม่มีใครมาทำร้ายคุณแล้ว เพราะในนี้คุณจะได้รับพลังงานนะคะ จากสิ่งที่มองไม่เห็นในการช่วยเหลือคุณ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพศรัทธาท่าน หลายๆคนศรัทธาต่างกัน ในนี้ก็จะมีพ่อแก่นะคะ พระฤาษีตาไฟนะคะ ที่ทำสามารถทำลายไสยศาสตร์ได้ อ่า ส่วนใหญ่นะจะเป็นพระฤาษีในเนี้ยนะคะ เจ้าที่เจ้าทางนะคะ ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษนะคะ หรือว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ของคุณก็ได้ ท่านช่วยเหลือคุณอยู่ ท่านประคับประคองคุณนะคะ อืม ท่านอยู่ข้างหลังอะ ในขณะที่คุณกำลังเศร้า สองถ้วย นั่นหมายถึงครูบาอาจารย์ของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยค้ำคุณเอาไว้ คอยหนุนคุณเอาไว้ ไม่ให้คุณร่วง ไม่ให้คุณตกต่ำ คอยดันให้คุณมีพลัง คุณต้องสู้นะคะ เพราะฉะนั้นในตรงนี้นะคะ การเงินของคุณจะเข้ามาอยู่ในจุดที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากขึ้น รู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าโอเค เรารอดแล้ว เราไม่ตกมาอยู่ในสถานการณ์ที่มันอึดอัดใจเช่นนี้นะคะ อืม ก็จะเป็น ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูในด้านของดวงสุขภาพนะคะ สุขภาพจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคน พลังงานของสุขภาพอะนะคะ ดีไหมนะคะ คุณเครียดอะ สิ่งที่ครูอ้อเห็นนะ หลายๆคนนะ อยู่กับความวิตกกังวลน่ะ อารมณ์ของคุณมันแปรปรวนน่ะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ เรื่องของฮอร์โมนอะไรต่างๆ อันนี้ต้องปิดนะ <laughs> ต้องบอกว่าใน ในคอนเทนต์ของอะไรก็ไม่รู้อะ เดือนก่อนอะ อ้อโดนติดเหลืองมากเลยนะคะ นะ ทาง YouTube ปิดกั้นน่ะนะคะ อ่ะ ต้องปิดอย่างนี้นะคะ อืม พลังงานน่ะ ก็บอกว่า อ่า คุณอาจจะเครียดนะคะ ไม่ เนี่ย ที่ผ่านมาไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง ดูไร้เสน่ห์มาก ทั้งที่ตัวคุณเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนชอบดูแลตัวเองนะคะ แต่พลังงานมันก็เสียๆนิดนึงน่ะ แต่ตอนนี้อ้อมมองว่าหลายๆคนกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อดูแลสุขภาพนะคะ คุณจะสดใสมีความกระฉับกระเฉงคล่องตัวมากขึ้น ถ้าคุณอยากจะลดความอ้วนลดน้ำหนักนะ อ้อมมองว่าคุณมีวินัย คุณมีจิตใจที่เข้มแข็งสามารถทำให้ตัวเองผ่านพ้นตรงนี้ได้ เหมือนคุณปลดล็อกได้หมดเลยอะนะคะ อืม บางคนอ้วนน่ะ เกี่ยวข้องกับไขมันนะคะ ความดัน เออ โดน เหมือน เหมือนการใช้ชีวิตของคุณน่ะนะคะ มันลืมอะ ลืมไปในเรื่องของการคำนึงถึงความ ความเจ็บป่วยที่มันจะตามมาเน้นอร่อยก่อนนะคะ <laughs> โอ้ดูมีความโกลาหลอยู่เหมือนกันนะคะซับซ้อนมันเป็นเรื่องของภายในอวัยวะภายในระบบภายในร่างกายต่างๆค่อยๆปรับนะคะค่อยๆปรับค่อยๆดูแลตัวเองนะปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายค่ะในเรื่องของสุขภาพนะคะคุณจะดีขึ้น อืมจะเป็นประมาณนี้นะคะอ่าทีนี้เรามาดูในด้านของดวงความรักนะคะความรักของคุณจะเป็นยังไงคนโสดนะคะ คุณเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณกลายเป็นตัวเลือกของใครบางคนไหมหรือคนที่ชอบเข้ามาหาคุณน่ะ ไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนกับคุณได้บางคนเข้ามาถ้าศีลไม่เสมอกันกับคุณบารมีไม่ถึงกันกับคุณน่ะ มันจะมีเหตุอะนะคะ ทำให้พวกเขาอะ ต้องถูกลมพัดออกนะคะอืมคุณเป็นคนที่หาคู่ยากนิดนึงเพราะด้วยคุณเป็นคนมีบุญในตัวเองเป็นคนที่มีมาตรฐานในการเลือกแฟนด้วยทีนี้ในในตรงนี้ต้องบอกว่าคุณจะมีข่าวดีในเรื่องของความรักใครบางคนที่เคยบ่ายเบี่ยงไม่ยอมรับในความสัมพันธ์กับคุณหรือว่าเข้ามาล้อเล่นกับความรู้สึกของคุณซึ่งในการ comeback กลับมาของเขาเขามาพร้อมกับความรู้สึกที่เขาเขาบอกว่าเขารักคุณมากเขารู้สึกดีกับคุณและการกลับมาคุณจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงว่าจากคนที่คอยบ่ายเบี่ยงนะคะห่วงเนื้อห่วงตัวนะคะไม่อยากจะอยู่ใกล้คุณแต่มาล้อเล่นกับความรู้สึกของคุณเนี่ยกลายเป็นว่า คนคนนี้จะกลับมาคลั่งรักคุณการกลับเข้ามานะคะมันจะเป็นความรู้สึกที่คุณเหมือนคุณเฉยๆแล้วอะค่ะคุณไม่ได้คิดอะไรเรื่องเขาแล้วคุณพยายาม ที่จะแก้ไขปัญหาชีวิตของตัวเองคุณพยายามที่จะดูแลสุขภาพ หลายคนนะคะสนใจในเรื่องของ การทำอาหารอ่ากำลังสนุกกับเรื่องพวกนี้นะคะซึ่ง สิ่งที่เห็นขึ้นมา การกลับมาของเขาอะค่ะเขากลับมาในช่วงเวลาที่คุณดวงดีด้วยนะการเงินก็ดีความสำเร็จสุขภาพความสวยความงามรูปร่างหน้าตารูปหล่อขึ้นอย่างเงี้ยดีขึ้นคนคนนี้จะมานะคะจะมาเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่ได้คาดคิดว่าเขาจะกลับมาหาคุณนะนะคะแล้วเขามาไวกว่าที่กำหนดการเอาไว้ด้วยซึ่งอาจจะเกิดขึ้นภายในสามสัปดาห์ข้างหน้าก็ได้นะคะภายในสามสัปดาห์นี้อาจจะมีการได้รับข่าวสารการกลับมาของคนที่เคยหายไปจากชีวิตของคุณซึ่งเป็นเป็นการกลับมาเพื่อที่จะขอคืนดีนะคะ ปรับความเข้าใจหรือว่าเป็นการขอเริ่มต้นใหม่กับคุณเขารู้สึกยังไงนะคะคนนี้เป็นชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภ นะคะถามว่าคนคนนี้เป็นอย่างไรมีชาวกรกฎด้วยนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อุ๊ยเขาเป็นคนเจ้าชู้เนาะแต่ว่าเขากลับมาเขาคลั่งรักคุณหนักมากซึ่งตอนที่เขาเป็นคนโสดเขาอาจจะเจ้าชู้แหละแต่การกลับมาหาคุณน่ะเขาหยุดอยู่ที่คุณแล้วแล้วเขาจะหาเข้ามาหาคุณแบบแนวตื้อหน่อยนะจะตามใจคุณมากเลยคุณอยากจะไปไหนอยากจะทำอะไรคนคนนี้จะตามใจคุณทุกอย่างเหมือนให้คุณเป็นผู้นำในความรักอะนะคะ ความรู้สึกของเขาคือเขาคิดถึงคุณอะนะคะแล้วเขา จะไม่ต่อต้านความรู้สึกของตัวเองอีกต่อไปแล้วเหมือนเขาแน่ใจแน่ชัดแล้วว่าคุณนี่แหละคือคนที่เขารักมากที่สุดสนใจมากที่สุดนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน โอ้ทุกอย่างพลังงานออกมาดีมากนะคะ ต่อมาดูความรักของสถานะที่ไม่ชัดเจน มาโหมดเพื่อนใช่ไหม feel เพื่อน มีผลประโยชน์ร่วมกันทำงานร่วมกันหรือว่า เราอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันกำกวมไม่รู้ว่าจะเรียกหรือเรียกว่าแฟนหรืออะไรนะคะ เพราะว่าบางครั้งเขาก็ดูให้ความหวังกับคุณ บางครั้งเขาก็ดูไม่มีความหวังอะไรกับคุณเลย นะคะ แต่คุณแยกออกจากเขาไม่ได้ เพราะว่าด้วยโชคชะตา จัดสรรให้คุณทั้งคู่ได้รู้จักกัน เป็นการถูกเหวี่ยงเข้ามาแล้วทั้งคู่ก็งงด้วยว่ารู้จักกันได้ยังไงเนี่ยนะคะ คุณจะมีข่าวดีกับความรักกับคนที่คุณคุยอยู่นะคะ ซึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณไม่อยากรออะไรเขาแล้ว คุณไม่อยากคาดหวังอะไรต่อคนคนนี้แล้ว นะคะเพราะตอนนี้คุณกำลังสนใจในเรื่องของหน้าที่การงาน เพราะชีวิตของคุณกำลังฟื้นในเรื่องของการงานขึ้นมานะคะ ในการ return กลับมาของเขาเนี่ยนะ เหมือนเขาเลือกเวลาถูกเหมือนกันนะ มามาในจังหวะที่คุณดวงดี ถ้ามาในจังหวะที่ดวงไม่ดีความรักของพวกคุณก็อาจจะเกิดขึ้นได้ยาก ก็อาจจะทะเลาะกันหนัก ในในการกลับมามันเป็นช่วงฤกษ์งามยามดีและกันทุกอย่างมันกำลังคลี่คลาย ตัวคุณก็มีความผ่อนคลายปล่อยวาง ไม่ได้ถือโทษโกรธใครและอาจจะมีความบาดเจ็บกับความรักแต่คุณโตขึ้น คุณมีเป็นผู้ใหญ่ที่มีมุมมองที่ดีมากขึ้น ไม่ยึดติดกับความ ความผิด ไม่ยึดติดกับการถูกทำร้ายจากคนอื่น แต่ประมาณว่า ใครจะทำอะไรก็เชิญ เรียนเชิญทำได้เลย ถ้าไม่กลัวเวรกรรมอะไรเงี้ย คือความคิดของคุณจะโตขึ้น ไม่ยึดติดกับคนอื่นแล้ว มองที่ตัวเองมากขึ้น ช่วงเนี้ยนะคะ ยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าดูแพง ดูมีเสน่ห์ และการกลับมาเขาเอาความรักมามอบให้ เอาของขวัญมาให้กับคุณ หรือว่าอาจจะมี อ่า เป็นในเรื่องของ การเดินทางร่วมกันก็ได้ เหมือนเขาเข้ามาเพื่อขอโอกาสในการคืนดีอ่ะ โอ้ คุณจะได้รับการง้อ คุณจะได้รับช่อดอกไม้ จากคนที่หายไปจากคุณ จากคนที่คุณคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้จริงๆ ช่วงหนึ่งอ่ะ พวกคุณมีเวรกรรมต่อกันนะคะ มีวิบากกรรม มีคนทำให้พวกคุณพลัดพรากแยกขาดจากกัน แต่ต่อจากนี้นะ มันเหมือนอ่ะบางคนโดนเรื่องที่มองไม่เห็นเรื่องเร้นลับนะ มันมาโทนนี้เลยนะคะ เนี่ยถูก ทำลายกระเจิงเลยนะคะ ไม่มีแล้ว คุณจะได้รับการสื่อสารจากเขา คุณอาจจะได้รับเป็นข้อความจากเขาก่อน เหมือนเขาได้รู้ความจริงด้วยว่าคุณเป็นคนที่ดีมาก คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับเขามากนะคะ อืม เขามองเห็นความดีในตัวของคุณทั้งหมดเลยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นมันเลวร้ายกับพวกคุณทั้งคู่นะ เพราะว่าเป็นการพลัดพรากจากกันโดยที่ไม่เคยได้ปรับความเข้าใจหรือพูดคุยอะไรกันตรงๆเลย มันเป็นการถูกทำลายความสัมพันธ์จากคนที่ไม่หวังดีนะคะ เนี่ยมีคน ข่มขู่ให้เลิกกันให้ขาดจากกันให้หยุดคุย แต่โชคชะตานะคะ ไม่มีใครมาข่มขู่โชคชะตาได้ ในเมื่อโชคชะตาเขาลิขิตเอาไว้เช่นนี้ ก็พวกคุณก็ต้องได้รีเทิร์นนะคะ เพราะพวกคุณเป็นเนื้อคู่กันนะคะ เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ได้ปรับความเข้าใจกับคนที่หายไปนานมากๆนะคะ อ่า มาดูในความรักของคนมีคู่นะคะ สำหรับความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่พวกคุณประวิงเวลากันมานานเหมือนกัน มีความรักๆเลิกๆ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ เปราะบางมาก เพราะว่ามีคนมาวุ่นวายในความสัมพันธ์นี้เยอะเหมือนกัน มีคนมาแสดงความคิดเห็นกับตรงเนี้ย ทำให้พวกคุณสับสน ไขว้เขว นะคะ อาจจะเป็นการเชื่อคำหลอกลวงของคนอื่นมากกว่าที่จะมานั่งปรับความเข้าใจกันตรงๆ ทำให้เกิดการพลัดพรากจากกัน แต่พอเลิกแยกขาดจากกัน คนคนนี้กลับรู้สึกเห็นภาพที่มันชัดเจนขึ้นว่า ภาพที่เขาคิดจินตนาการว่าคุณเป็นคนไม่ดี เพราะเชื่อคนอื่นน่ะนะคะ เชื่อในคำยุแยะ แต่พอได้แยกกันแล้วมันทำให้เขาตื่นรู้ว่า คุณต่างหากคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา คุณคือคนที่ช่วยเหลือเขามาตลอดเวลา แล้วคุณไม่เคยเรียกร้องอะไรนะคะ ในช่วงเวลาที่คุณกับเขาเลิกกัน พลัดพรากจากกัน นะคะ ตัวเขาคิดอะไรได้เยอะมากขึ้น และเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณที่สุดเลย มันทำให้เขารู้ว่าคนที่เขาไปเลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนแฟนครอบครัวนะคะ มือที่สามต่างๆนะคะ ทุกคนมองเขาเป็นเรื่องเรื่องของผลประโยชน์ แต่สำหรับคุณแล้วอะ คุณคือรักแท้ รักที่บริสุทธิ์ แล้วคุณไม่เคยเรียกร้องอะไรจากเขาเลยนะคะ ในเวลานี้คุณดูดีมาก คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะ คุณอยู่ในช่วงของการกำลังวางแผน หน้าที่การงาน การรับผิดชอบ หรือการใช้ชีวิตของคุณมันเป็นไปตามแบบแผนที่คุณวางเอาไว้ คุณค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆปรับตัวนะคะ เพราะว่าชีวิตของคุณก็ อ่า มันดิ่งมาเยอะพอตัวเลยนะคะ คุณ คุณอาจจะต่อสู้ปัญหาทุกอย่างอยู่เพียงลำพังอะ แต่มันหมายถึงการพลิกฟื้นขึ้นมานะคะ นี่คือสัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างมีความสุขนะคะ การเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ความสุขโดยแท้จริงนะคะ อืม เขาจะมาหาคุณ คนนี้ คนนี้เขาคิดถึงคุณมากนะคะ มันเป็นพลังงานที่ จะได้เห็น จะได้เห็นว่าการกลับมาของเขา เขาอาจจะรู้สึกผิดนะ รู้สึกผิดที่เคยเอาเปรียบคุณ รู้สึกผิดที่เคยหนีปัญหา รู้สึกผิดที่ ทำไมเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวได้ขนาดนั้นนะคะ พลังงานน่ะ มันเป็นไพ่แห่งความเห็นแก่ตัว เขาได้เห็นความโลภ ความเห็นแก่ตัวทุกอย่างใน ใน ใน ในตรงนั้น แล้วเขาอยากจะปรับปรุงแก้ไขตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ ต้องบอกว่าในเนี้ยนอกเหนือจากความรักอ่ะ คุณโดนคนกลั่นแกล้ง มีคนแบบว่ามาผสมโรงในจังหวะที่ คุณโดนทำร้ายอยู่แล้ว แล้วมีคนมากระทืบคุณซ้ำด้วยการทำสิ่งที่มองไม่เห็นใส่ก็ได้ หรือมายุแหย่นะคะ ตีเนียนทำร้ายคุณนะคะ ใครตีเนียนทำร้ายคุณ ก็เตรียมตัวรับนะคะ นะ ทุกอย่างจะย้อนกลับไปหาเขา สามพันเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คุณจะพ้นมลทิน คุณจะพ้นกับเรื่องราวแห่งความทุกข์ใจนะคะ เนาะ เขาจะมาง้อคุณได้สำเร็จด้วยนะคะ คุณก็อาจจะ มีความกล้าๆกลัวๆอยู่นิดนึงนะ ระแวงเหมือนกัน เพราะว่า คุณก็โดนมาเยอะนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ เอ่อ อ้อมองว่าคุณคือหนึ่งเดียวในใจอะ แล้วเขาจะปกป้องคุณ เขาจะดูแลคุณดีมากๆ จะไม่ยอมให้ใครมารังแกคุณ เอารัดเอาเปรียบทำร้ายคุณได้เลย คนคนนี้ไปสืบรู้หาความจริงอะนะคะ โอ้ เห็นทุกอย่างเลยว่าเกิดอะไรขึ้น เข้าใจ เข้าใจในความเจ็บปวดของคุณอย่างโดยแท้จริงนะคะ นี่คือเรื่องราวนะคะ ในเรื่องราวดวงของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ประจำเดือน อ่า พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทุกคน ขอบคุณมากๆในการติดตามนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ